มาถึงช่วงสุดท้ายของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
วันนี้
วันนี้นะคะทางเครือ ซี พี แล้วก็บริษัท CPF นะคะเขารวมพลังกันในการฟื้นฟูป่าชายเลนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างแหล่งอาหารของชุมชนอย่างยั่งยืนในพื้นที่การปลูกป่าชายเลนที่ตำบลท่าพริกนะคะจังหวัดตราดกว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันค่ะ
คุณสุภกิจ เจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือ ซี พี และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF พร้อมโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ประธานคณะกรรมการบริหาร CPF และคณะผู้บริหารเดินหน้าร่วมปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพปลูกป่าชายเลนที่ตำบลท่าพริกจังหวัดตราดกว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่ปล่อยปลาปูดำร่วมสร้างแหล่งอาหารของชุมชนอย่างยั่งยืนสานต่อโครงการ CPF ปลูกปันป้องป่าชายเลนพร้อมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิตชุมชนพร้อมชมความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างจังหวัดตราดและวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนตำบลปากน้ำประแสจังหวัดระยองร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นโดยได้รับเกียรติจากนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเข้าร่วมด้วย
ได้มาส่งเสริมให้ชุมชนได้ใช้ของที่เป็นธรรมชาติสามป่านะก็คือตั้งแต่ป่าภูเขานะป่าสมุนไพรแล้วก็ป่าชายเลนสามป่าเนี่ยเพื่อมาประกอบเป็นเสื้อผ้าอย่างที่ผมใส่วันนี้เป็นการเอาธรรมชาติไปสู่ธรรมชาติและเราจะไม่ทำร้ายธรรมชาติ
ในจังหวัดตราดเนี่ยต้องบอกว่าในแต่ละพื้นที่มีป่าชุมชน มีสินค้าท้องถิ่นจำนวนมาก อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ CPF เราเนี่ยจะมาร่วมพัฒนาส่งเสริมให้กับชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้น แล้วก็จะเป็นสินค้าหลักที่นอกจากขายในชุมชนแล้ว ก็ยังสามารถที่จะขายไปยังจังหวัดอื่นนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเป็น เอส เอ็ม อี ส่งออกไปยังต่างประเทศได้ด้วย
เราก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนด้วย เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของชุมชนที่ดีขึ้น มีการสร้างอาชีพ มีการสร้างรายได้
โครงการ CPF ปลูกปันป้องป่าชายเลนดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วยอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ไร่ รวม ห้า จังหวัด คือระยอง สมุทรสาคร ชุมพร สงขลา และพังงา ปัจจุบันเข้าสู่ระยะที่ สอง มีเป้าหมายอนุรักษ์ฟื้นฟู และปลูกป่าชายเลนอีก สองพันเก้าร้อย ไร่ เพื่อส่งเสริมให้คนในพื้นที่อยู่ร่วมกับป่าและพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนยกระดับเศรษฐกิจ สังคม และดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน